สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้เจก็ว่างนะ แล้วก็ ช่วงเย็นว่างก็อยากจะมาพูดคุยนะคะ แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องนะ คนที่ขี้น้อยใจนะ เวลาทำความดีอะไรก็แล้วแต่ทำความดีกับใครก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าความดีของเราหรือว่าความดีของคนคนนั้นนะคะไม่ถูกกล่าวถึงนะคะ ไม่ถูกชื่นชม ไม่ถูกสรรเสริญนะ หรือว่าไม่พูดถึงนะ อาจจะ จิตตกนะ หรือว่าน้อยใจว่าทำไมคุณงามความดีของเราถึงไม่มีใครกล่าวถึงนะคะบางทีนะบางช่วงบางโอกาสนะของคนที่จะกล่าวคำขอบคุณ หรือว่าคนที่จะ สรรเสริญความดีของเราบางทีก็ไม่อยู่ในสถานะที่หรืออยู่ในโอกาสที่จะพูดสรรเสริญเราได้ หรือว่า จะพูดขอบคุณได้นะ แต่นะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าดูถูกความดีของตัวเองนะว่าไม่มีใครเห็นนะบางครั้งคนที่เราทำความดีด้วยเขาไม่ขอบคุณต่อหน้านะ แต่เขาจะจดจำความดีของคุณอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกเลยทีเดียว เจ๊เชื่อมั่นว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ